ผมลีบูยองกรรมการผู้จัดการ Atomy ประเทศไทยครับ ช่วงนี้ทุกคนรู้สึกอึดอัดกันใช่ไหมครับ วันนี้ผมเลือกมาพูดที่นี่เพื่อที่จะเอาชนะความร้อนและความเครียดจากโควิดครับ ผ่านไปแป๊บเดียว Atomy ประเทศไทยก็เปิดมาครบ 4 ปีแล้วครับ สุขภาพของเรา เราต้องดูแลใช่ไหมครับ วันนี้ผมก็ขอให้ทุกท่านทานเฮโมอิมพร้อมกับผม แล้วเรามาเริ่ม Success Academy ด้วยกันนะครับ วันนี้ผมเตรียมข่าวของ Atomy Global และ Atomy ประเทศไทยมาฝากทุกท่านครับ ข่าว Global ข่าวแรก Atomy UK ได้เปิด Shopping Mall แล้วต่อจาก Atomy ตุรกีครับ ซึ่ง Atomy UK นี้จะเป็นฐานของสมาชิก Atomy ที่อยู่ในทวีปยุโรปทั้งหมด ผมก็ขอให้ทุกคนให้การสนับสนุน Atomy UK ด้วยนะครับ ข่าว Global ที่ 2 เกี่ยวกับ Atomy Personal Platform ครับ ตอนนี้ที่เกาหลีกำลังเตรียมจะเปิดตัว Atomy Personal Platform ในช่วงเดือนกันยายนนี้ครับ Personal Platform เป็นแพลตฟอร์มส่วนตัวที่สมาชิก Atomy สามารถนำมาใช้ได้อย่างอิสระครับ ผู้ที่ไม่ได้เป็นสมาชิก Atomy ก็สามารถซื้อสินค้าได้ ยิ่งเรามีผู้บริโภคกับสมาชิกเชื่อมต่อกันมากเท่าไหร่ คุณค่าของ Personal Platform ก็จะมากขึ้นครับ ธุรกิจแพลตฟอร์มของ Atomy นั้นทำให้การแนะนำสินค้าและการสั่งซื้อของผู้บริโภคที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิก Atomy เป็นไปได้ครับ สามารถที่จะแนะนำสินค้าให้กับผู้บริโภคโดยไม่มีข้อจำกัดด้านสถานที่และเวลาและยังแนะนำให้เขาลองใช้ Personal Platform ได้ด้วยครับ แพลตฟอร์มนี้สามารถจะแนะนำสินค้า แจ้งเตือนให้ซื้อใหม่ แนะนำสินค้าอื่นๆได้อัตโนมัติและต่อเนื่อง ซึ่งนี่คือข้อดีที่ดีมากๆเลยครับ Personal Platform นั้นไม่มีข้อจำกัดด้านประเทศ ยิ่งนำมาร่วมกับนโยบาย Global One Market ของ Atomy แล้ว ยิ่งทำให้เจ้าของ Personal Platform สามารถมีโอกาสที่ไม่จำกัดในเวทีโลกได้เลยครับ นอกจากนั้น Atomy Personal Platform ยังทำให้สมาชิกที่ไม่มีเงินทุนและเทคโนโลยีสามารถมีแพลตฟอร์มของตัวเองและสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยครับ Personal Platform นั้นสมาชิก Atomy ทุกคนสามารถใช้ได้อย่างอิสระ และยังเป็นแพลตฟอร์มที่สมาชิกสามารถใช้เทคนิคและคอนเทนต์ของตนเองตกแต่งแพลตฟอร์มเป็นในรูปแบบของตนเองได้ด้วยครับ สมาชิก Atomy จะสามารถขายสินค้าเป็น shopping mall อินเทอร์เน็ตผ่านแพลตฟอร์มหรือโปรโมทผ่านทาง SNS ได้ด้วยครับ แพลตฟอร์มอย่าง YouTube หรือ Instagram นั้น ผู้ใช้ต้องมีความสามารถในการสร้างคอนเทนต์สูงมาก และพลังของแพลตฟอร์มขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ติดตามครับ แต่ว่า Personal Platform นั้นสามารถเติบโตได้จากกลุ่มผู้ติดตามของเรา ดังนั้น จึงสามารถเติบโตได้ไม่จำกัดครับ ผมขอให้สมาชิก Atomy ของเราทำความฝัน และความหวังให้เป็นจริงได้ โดยใช้ Atomy Personal Platform นะครับ และสำนักงานใหญ่เองก็มีแผนที่จะเปิดให้ต่างประเทศได้ใช้งานได้ประมาณช่วงครึ่งปีแรกของปีหน้าด้วยครับ ลำดับต่อไปเป็นข่าวของประเทศไทยครับ ข่าวแรกคือข่าวที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับ ในปีนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่จะเปิดจำหน่ายอย่างแน่นอน2รายการครับ ได้แก่เยลลี่ทับทิมและกาแฟซึ่งเป็นสินค้า GSS ครับ สินค้า2รายการนี้คาดการณ์ว่าจะเปิดจำหน่ายได้ประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนครับ โดยเฉพาะเยลลี่ทับทิมนั้นเป็นสินค้าที่สมาชิกไทยต้องการมาก ถ้าเป็นจำหน่ายได้ผมคิดว่าจะสามารถช่วยให้นักธุรกิจของเราเอาชนะช่วงโควิดได้ครับ และสุดท้ายคือเรื่องเกณฑ์ในการจัดส่งฟรีครับ ในเดือนสิงหาคมเรา ปรับลดเกณฑ์ในการจัดส่งฟรีเหลือ 300 บาท เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ 4 ปี Atomy ประเทศไทยครับ ซึ่งเราตัดสินใจจะขยาย ระยะเวลาของเกณฑ์ นี้ไปจนถึงเดือนกันยายนครับ พนักงาน Atomy ประเทศไทยจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้สมาชิกของเราสามารถ เดินไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จได้อย่างถูกต้องครับ สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพตัวเองและเอาชนะ สถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ด้วยความชาญฉลาดครับ วันนี้ผมขอจบ การกล่าวต้อนรับเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับขอขอบคุณนะครับกรรมการผู้จัดการคุณดีภูยองมากๆนะครับที่มาแบ่งปันแล้วก็มาแชร์เรื่องราวดีๆครับน้องหนิงเมื่อกี้เนี่ยแอบฟังแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Atomy Personal Platform นะครับ